จั่งใดน้องหลาคือได้มาจูงควายมื้อนี้
<laughs>
ฮะโอ้มื้อนี้วันหยุดเอาไม้มาได้แม่มาให้เว้านำจักบาทแหน่มา
อ่ะอ่ะอ่ะ
มือ
อ่ะ
เออถือถือไม้เออถือ
มือแม่เปียก
เออ
ไม้ไว้
มือเปื้อนนะ
เออเออจับจับจั่งซั่นล่ะน้องหลา
จ้า <chuckles>
มื้อนี้หยุดเนาะ
แม่นจ้ะ มื้อนี้หยุดจ้ะ ก็เลยกลับมาบ้านจ้ะ
หยุด หยุดหกมื้อเนาะ
แม่นจ้ะ
เออโอ้ยเนาะอยู่อยู่ชั้นใดแล้วก็
อ่า ตอนนี้อยู่ปริญญาตรีปีสามจ้ะ
ปีสามเนี่ยเหลืออีกปีหนึ่งสิจบเรียนนี่หยัง
เหลืออีกปีหนึ่ง แม่นจ้ะ เรียน อ่า บริหารธุรกิจค่ะ
อ๋อบริหารธุรกิจครับพี่น้องเฮาแม่สายเดียวกันกับผมเลยแม่
จ้ะ <chuckles> <chuckles>
<laughs> พี่นี่ก็เป็นศิษย์ราชมงคลรู้จักบ่
จ้ะ
เออแต่ว่าพี่จบปวสพี่ก็ไปต่อปริญญาตรีราชภัฏกับมสธนะครับผมก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเฮาเพิ่นก็เกิดรุ่นเนาะ
จ้ะ <chuckles>
เกิดรุ่นหลายปีอยู่พี่น้องเฮา
เรียนรุ่น
แต่ว่าผู้ผู้ชายเห็นบ่เฒ่าง่ายเด้ผมบอกไว้ก่อนเด้อเป็นไดเห็นแม่เลี้ยงควายแล้วเป็นไดมีความรู้สึก
<chuckles> <chuckles> ก็มีความรู้สึก อ่า อ่า มีความสุขจ้ะที่ว่าเห็นแม่เพิ่นพัฒนาควาย แล้วก็เห็น
ครับผม
แม่นจ้ะ ควาย ควายไทยสายพัฒนาแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยเรื่อยจน
ครับผม
กี้
ว่า
ครับผม
ก็ค่อยหน่อยๆเนาะค่อยบ่มีเข้า
ครับ
อันนี้ก็ค่อยขึ้นมาเรื่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับผม มีพอนั่นพอนี่เนาะ
จ้า
แม่นจ้ะ
บัดนี้คิดว่าอนาคตเรียนจบมาแล้วเรายังสิเลี้ยงควายบ่หรือว่าจั่งใด
ก็ต้องเบิ่งเป็นอนาคตไปจ้ะว่าตะ
เอาเบิ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ซอยแม่
อ๋อ
ซอยแม่
สมมุติว่าได้แฟนเลี้ยงควายจั่งซี้
<chuckles>
ซอยแม่
<laughs> ซอยแม่เนาะก็ซอยเป็นจ๊อบๆเป็นหยังไปเนาะ
จ้ะ แม่นจ้ะ <chuckles>
เออนะครับพี่น้องเราก็อันแนวเราเรียนมาเราก็บ่ถิ้มเราก็เฮ็ดไปแล้วก็อันนี้ก็เฮ็ดเป็นเสริมแล้วก็นั่น
ก็ได้ขายก็ได้ขายกล้วยนี่แหละจ้ะส่งโรงเรียน
ครับผมก็ดีอยู่แม่ผมก็พอได้อยู่นำพวกแม่นี่ล่ะนะครับผมก็บ่เป็นหยังพี่น้องเรา
<chuckles>
มันสิได้กำไรน้อยๆ
ก็เลือกเอาเนาะ เอามีหยังที่ฝากถึงแฟนเพจบ่ฝาก
<chuckles>
อ่ะฝากนะลูก
อ่าประชาสัมพันธ์คอกนะ
ค่ะ ฝากนะลูกอ่ะ
อ่า
ก็
มาสนใจมา
อ่า
ถ้าสนใจก็มาเบิ่งควายได้เด้อจ้ะ
ดูแลควายอยู่คอก
อยู่ฟาร์มแม่ดวงตาจ้า
อยู่คอกหลายตัวอยู่เลยจ้ะ
ครับผม
<chuckles>
หลายตัวอยู่ข้างในหลายตัวอยู่
อยู่ไสฟาร์มอยู่ไส
บ้านเมืองไง
บ้านม่วง ตำบลบ้านทุ่มจ้า อยู่หมู่สิบห้าเด้อจ้า
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นจ้า
เบอร์โทรเด้
เบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ห้าสองแปดศูนย์เก้าเก้าจ้า
เบอร์โทรผู้เว้าเด้บัด
<chuckles> เบอร์ เบอร์โทรของน้องก็ ศูนย์เก้าสองเจ็ดห้าสี่หนึ่งเก้าศูนย์ห้าจ้า
นั่นเห็นบ่พี่น้องเรา
จ้า
หรือว่าเฟซบุ๊กก็ได้เด้อจ้า
เออ
อาริสา นุศรีวอจ้า <laughs>
เนี่ยเห็นไดพี่น้องเราเข้าไปชมเข้าไปเยี่ยมได้
มาเบิ่งเอาเลยค่ะ ควายควายอยู่ในคอกหลายอยู่เลยจ้ะ
ครับแต่ห้ามจีบ
<chuckles>
<laughs> ควายอยู่ในคอกหลายอยู่
เอาหวังว่างวดหน้าน้องฝนสิมาจับควายให้เป็นเกียรติเพจอีกเนาะ
จ้า
อ่ามื้อนี้ก็ให้ตั้งใจเรียนแล้วก็ออกมาซอยพ่อซอยแม่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างเด้อน้องหลาเด้อ
จ้า
เอามีโอกาสจั่งมาพ้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กับน้องฝนใหม่ครับผมสวัสดีครับ
<chuckles> สวัสดีค่ะ